อืมผมก็เป็นผู้เล่นเก่าผมก็ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะตอนตอนที่อันนั้นอะแต่ผมก็คือแบบก็พอตัวอยู่อะครับอะไรประมาณนั้นเออสกิลหมายถึง skill ปากนะพอตัวอยู่
Welcome to Newerth, mother.
Annihilation!
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
No shame in dying to hero.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ two minute Channel นะครับ ครับวันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาชี้แจงอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็ทุกคนก็จะได้เห็นนะครับว่าช่วงนี้ผมก็ยังไม่มีเกมจะเล่นเนาะก็ยังเบื่อๆก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร ทีนี้ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งเว้ยมันจะเอากลับมามาเปิดในไทย ทุกคนคุณเคยได้ยินเกมฮอนกันบ้างไหมฮะเออเกมในตำนานที่แบบมันได้ปิดตัวไปแล้วเนาะในในในเซิร์ฟหลักครั้งหนึ่งมันได้ปิดตัวไปแล้ว ทีนี้เขาจะเอากลับมาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเปิดในชื่อของอ่า Hero of Newerth Reborn นะครับผม ก็จะเป็นชื่อนี้อย่างเป็นทางการเนาะ
Wow.
ถ้าทุกคนติดตามแฟนเพจของของเกมฮอนก็จะเห็นว่าเขาได้เปลี่ยนปก เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโลโก้ของแฟนเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าเขาได้เอามาเปิดให้อย่างเป็นทางการ ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ผมจะกลับมาเล่นเกมฮอนแล้วครับทุกคน เพราะว่าทุกคนรู้ไหมฮะไอเกมฮอนนี่คือตำนานของแบบผู้เล่นยุคผมเลยนะ คือสมัยก่อนอะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านเราจะไม่มีคอมเนาะเราก็จะเล่นเน็ตเล่นอะไรเนี่ยต้องไปไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นคอมพิวเตอร์มันเข้าถึงยากเนาะเราก็ต้องไปที่ร้านเกมชั่วโมงละสิบบาทสิบห้าบาทเนี่ยเวลาผมเข้าไปร้านเกมใช่ไหมผมก็จะเจอคนเล่นที่มันฮิตจริงๆมีอยู่ไม่กี่เกมนะสมัยสมัยผมอ่ะก็จะมีจะมี พี บี เนาะเออ Point Blank แล้วก็ฮอนแล้วก็ช่วงนั้นก็จะมีอ่าอะไรวะ Infest Invest หรือเปล่านะ Invest อะไรนะที่เป็นซอมบี้อะครับเป็น WarZ หรืออะไรนี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันที่มันที่ผมไปรอบไหนโต๊ะโต๊ะข้างๆจะต้องเล่นไม่ไม่เกมใดก็เกมหนึ่งอ่าแล้วก็เป็น เอส เอฟ เนาะช่วงนั้น แต่ว่าผมอะผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว MOBA แล้วไงคือผมเห็นแล้วผมรู้สึกถูกชะตาเออต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเพราะว่าตอนผมเริ่มเข้าไปเล่นเกมใช่ไหมคือผมเข้าไปครั้งแรกตอนนั้นผมเล่นเกมไม่เป็นหรอกเพื่อนผมมันมันชวนไปเล่น พี บี มันเล่น พี บี ไงแล้วทีเนี้ยมันชวนผมเข้าไปในร้านเกมแล้วผมเป็นคนที่แบบเด็กเรียนสมัยผมเด็กเรียนมากเลยนะผมไม่เข้าร้านเกมแล้วผมไม่รู้ว่าเกมคอมพิวเตอร์คืออะไรแล้วแบบเพื่อนพาไปเล่นเกมพาไปคาเฟ่เกมเนี่ยคืออะไรแล้วผมก็อยากรู้ไงก็ไปกับเพื่อนใช่ไหมเออไปปุ๊บเพื่อนมันไปเล่น พี บี ทีแรกมันก็ชวนผมไปเล่นแหละเออเดี๋ยวมันจะสอนเล่นผมก็ไปเล่นปุ๊บพอผมเข้าไปก้าวเข้าไปในร้านเกมปุ๊บผมเห็นไอ้เกมเนี่ยเกมฮอนเว้ยคือผมยืนดูสักพักหนึ่งคือมันแบบมันเป็นเกมแบบน่าเล่นมากภาพแบบสวย เออยุคนั้นคือภาพสวยมากเลยนะทุกคนแบบเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์อลังการแบบเฮ้ยสวยยังมาไอ้นี่เกมอะไรตอนนั้นก็ยังไม่บอกเพื่อนนะว่ามันคือเกมอะไรก็ยังไม่ถามก็ยังเก็บไว้ก็ไปเล่น พี บี ก็เข้าสมัครรหัสเข้าเล่น พี บี ก่อนก็เล่นกับ พี บี กับเพื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเล่นไปวันสองวันสามวันมาทีนี้ปุ๊บพอเข้าแบบไปเรื่อยๆปุ๊บเราเห็นคนเขาเล่นเกมฮอนเยอะขึ้นก็เลยเอ้ยผมอยากเล่นว่ะก็เลยถามเพื่อนเพื่อนอันนี้มันเกมอะไรวะทำไมมันแบบเพื่อนมันก็บอกว่ามันคือเกมฮอนมึงจะลองเล่นหรือเปล่าล่ะเอออะไรเงี้ยเออผมเลยบอกเออกูอยากลองเล่นว่ะอะไรเงี้ยเออมันก็เลยพาสมัครเลยครับตอนนั้นสมัครผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันต้องสมัครยังไงสมัยนู้นผมก็สมัครเล่นเลยปุ๊บเพื่อนมันก็สอนเล่นสอนอะไรใช่ไหมอืมมันก็จะมีตัวละครเอ้ยไม่ใช่ตัวละครดิเออตัวฮีโร่ที่เราเริ่มเล่นเนาะตอนนั้นเพื่อนมันก็บอกว่าให้หัดเล่นตัวง่ายๆไปก่อนผมก็เริ่มเล่นเริ่มเล่นตอนนั้นจะน่าจะเป็นตัวสเกลมั้งเออไอตัวที่มัน wind walk ได้คือผม ผมเล่นแล้วผมกดแรน random เจอกับคนอื่นใช่ผมโดนด่าทุกเกม <laughs> ผมโดนเปิดไมค์ด่าแบบตลอดอะครับเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นเว้ยคือผมเล่นครั้งแรกเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรบ้างอ่าเพื่อนมันก็สอนว่า skill หนึ่งทำนู่นทำนี่นะเออ skill หนึ่ง wind walk skill สองปักวอร์ดอะไรเงี้ยผมไม่รู้เว้ยผมก็แบบเป็นผู้เล่นใหม่ใหม่แบบใหม่จ๋าเลยเออผมก็ไปผมก็โดนด่าทุกเกมอะคือโดนด่าว่าเล่นไม่เป็นมึงอะไรประมาณโดนโง่อะไรพวกเนี้ยโดนด่าว่าโง่อะไรเยอะแยะต่างๆมากมายเลยแต่ทีเนี้ยผมเลยได้ลองเล่นแล้วแบบมันสนุกเว้ยได้ลองลองเล่นแล้วแบบเอ้ยมันได้แบบเออมันตี creep ตีอะไรนี่นะมันแบบออกของอะไรแล้วแบบอืมมันมันถูกใจผมมากเลยว่าเกมนี้แม่งโคตรตรงสเปคผมเลยผมก็เลยหัดเล่นหัดเล่นมันแล้วผมไปร้านเกมทุกวันเลยครับเลิกเรียนทุกวันนั้นสมัยนั้นผมกลับกลับบ้านเลิกเรียนใช่ไหมผมไปร้านเกมทุกวันเลยนะผมไปเพื่อที่จะไปเล่นในเกมเนี่ยเกมฮอนเนี่ยแล้วมีครั้งหนึ่งผมเล่นมาหลายปีใช่ปะประมาณอ่าอ่าเริ่มเข้าปีหนึ่งผมถึงกับโดดเรียนเพื่อไปเล่นเกมอ่ะแล้วทีเนี้ยผมเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมร้านเกมในในในหมู่บ้านผมอ่ะไม่มีในโรงเรียนผมไม่มีคือจะมีแต่ในตัวเมือง ผม <laughs> ผมต้องแบบโดดเรียนด้วยกับเพื่อนอ่ะเพื่อที่จะไปเล่นในเกมเนี้ยอ่าโดดเรียนเพื่อไปเล่นเกมฮอนนะครับทุกคนที่ดูเพื่อแบบไปไปเล่นชั่วโมงละสิบบาทสิบห้าบาทเงี้ยเออมันก็จะมีร้านโปรดนะเพื่อนมันก็พาไปเล่นผมไปเล่นแบบเล่นแบบ สนุกสนานจนผมเริ่มเล่นเป็นเว้ยผมก็เริ่มเล่นเป็นเริ่มเล่นโหดอ่าผมก็เล่นมันมาสักพักหนึ่งแล้วผมก็เริ่มเก็บตังค์ไว้อยากได้คอมซื้อคอมมาเล่นเองที่บ้านเพราะว่าเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วที่จะต้องขับรถเพื่อเข้าไปเล่นเกมในเมืองเพราะเพราะว่าระหว่างตัวเมืองกับกับหมู่บ้านผมอ่ะมันค่อนข้างจะไกลเนาะมันก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลเนาะไปกลับก็โอ้โหหกสิบมั้งอืมมันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วที่ต้องขับรถก็เลยเก็บตังค์ซื้อคอมพอนี้ได้คอมมาสักเครื่องนึงเกมที่ผมลงก็คงแบบมีแต่เกมเนี่ยเกมฮอนจะพูดพูดได้ว่าคือจุดเริ่มต้นของเด็กติดเกมสมัยนั้นเลยคือผมเป็นคนที่เริ่มเล่นเกมก็คือเกมฮอนนี่แหละฮะคือเป็นเกมแรกเลยที่ผมเริ่มเล่นเกมออนไลน์คาเฟ่นะเกมร้านเกมคาเฟ่ที่ผมเริ่มเล่นนี่ไม่สิไม่สิต้องบอกว่า พี บี เออ พี บี มาก่อน พี บี ผมเล่นอ่ะผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเพราะแนว เอฟ พี เอส มันเกมมันไวไงคือตาผมแบบตามไม่ทันเงี้ยมองไม่ทันผมเล่นได้แป๊บนึงอ่ะ พี บี ผมเล่นกับเพื่อนได้แป๊บเดียวแล้วผมก็ได้มารู้จักฮอนผมก็คือติดฮอนมากคือผมแบบต้องแบบเลิกเรียนต้องไปตีฮอนตีฮอนเงี้ยต้องกลับบ้านไปตีจนผมเก็บตังค์ได้สองสามร้อยมั้งตอนนั้นก็มีเสียงนะคอมเข้ามาใช่เออแล้วแบบอยากได้ผมก็เลยเก็บตังค์เพื่อซื้อเสียงอ่าซื้อเสียงนะคอม
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
อ่าแล้วตอนนั้นคือแบบมันเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วแต่แต่รู้แต่ว่าผมซื้อเออผมซื้อมาแล้วผมก็แบบเล่นแบบตอนนั้นแบบสนุกมากรู้สึก enjoy กับการเล่นเกมอันนี้มากผมก็เล่นติดไปประมาณปีสองปีมั้งผมติดเกมนั้นอ่ะอ่าก็ผมก็ได้มิตรภาพได้พี่ได้ได้เพื่อนผมมีรู้จักเพื่อนเยอะมากเลยนะช่วงนั้น Garena Talk มักมามาแรงมากก็จะแบบเข้าห้องไปหาเพื่อนเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ไปรอเพื่อนเล่นเกมอะไรเงี้ยเราก็ทำกันอย่างเงี้ยมาจนถึงจนถึงช่วงผมเริ่มจะขึ้นมหาลัยมั้งผมก็เลยตอนนั้นคอมก็พังด้วยแหละแล้วผมต้องมาเรียนที่กรุงเทพแล้วคอมผมยกมาไม่ไม่ได้ไงเออผมก็เลยเลิกเล่นไปมาแล้วผมพอมาอยู่กรุงเทพปุ๊บผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยแล้วทีนี้พอผมอยู่กรุงเทพได้ประมาณปีสองปีมั้งอ่าทางเพจของฮอนนะครับของฮอนไทยแลนด์เขาก็ประกาศปิดตัวตอนนั้นผมก็รู้สึกเสียดายแล้วก็รู้สึกแบบเสียใจมากซึ่ง ID ผมยังอยู่นะผมยังจำรหัสจำอะไรได้แต่แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปเล่นเพราะว่าเราเรียนเนาะอะไรช่วงนั้นก็ไม่ได้เข้าไปสนใจไม่ได้เข้าไปทันเล่นอีกเลยและในวันนี้อันนี้คือเรื่องราวจุดเริ่มต้นของผมเลยเส้นทางที่ผมรู้จักไอ้เกมนี้มาอ่ะพอมาวันนี้ครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นข่าวดีกันแล้วว่าฮอนเขาจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดในครั้งนี้จะเป็นการแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเอากลับมาเปิดใหม่เป็นการแบบว่า re ใหม่หมดเลยคือเปลี่ยนกราฟิก ยู ไอ เปลี่ยนอ่าระบบเกมใหม่แต่ฮีโร่น่าจะยังมีฮีโร่ตัวเดิมๆอยู่นะครับผมก็น่าจะมีฮีโร่แต่ว่าเขาเขาตัดฮีโร่ออกน่าจะเหลืออยู่ประมาณแปดสิบนะแต่ว่าเขาว่าก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคตแต่ก็เปิดให้เล่นก่อนเอ่อแปดสิบตัวเป็นฮีโร่แปดสิบตัวเนาะก็จะมีการ remodel ตัวละครใหม่พวกฮีโร่ใหม่พวก re อ่าเขาเรียกว่าอะไร re engine re อะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับจากเท่าที่ผมไปดูเนาะจากใน trailer ที่เขาปล่อยมาเนาะในในเพจของ HoN Thailand นะครับทุกคนก็ไปหาดูได้ในในเพจของเขาทีนี้มันก็เลยทำให้ผมตื่นตาตื่นใจมากที่ผมกำลังรู้สึกเบื่อๆกับเกมนะฮะในทุกวันนี้กับเกมหมาเนาะกับ Call of Duty ที่หลังจากผมเลิกเล่นไปผมก็รู้สึกเบื่อและรู้สึกเปื่อยมากเลยไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้จะเอาเกมอะไรไป stream ด้วยแหละเพราะว่าถ้าเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเกมอะไรเงี้ยผมมันไม่ได้มันเล่นได้แบบเดียวอะเล่นได้คือจบเนื้อเรื่องมันก็จบแล้วครับมันก็จะไม่มีอะไรต่อละมันก็ไม่มีอะไรเล่นละก็เลยคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมอะไรทีนี้ผมก็เลยเห็นในเกมฮอนนี่แหละผมคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาที่ผมต้องแบบกลับมา run วงการแล้วสำหรับเกมฮอนนะคือผมก็ก็ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะผมก็ต้องรื้อฟื้นใหม่เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานละแต่ผมจะบอกว่ามันคือเกมยุคบุกเบิกของผมเลยที่ผมเริ่มเล่นเกมคอมพิวเตอร์มันก็คือเกมฮอนเพราะฉะนั้นผมก็จะกลับมาเล่นกับเกมฮอนและผมจะกลับมา stream เกมฮอนให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะครับว่าว่าผู้เล่นเก่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะก็ขอให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมรอดูว่า skill หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันจะมันจะแบบมันจะแรงเท่าเท่ากับ skill T หรือเปล่าทุกคนรู้จัก skill T นะครับผู้เล่นเก่าเนาะเออ <laughs> เดี๋ยวต้องมาลองดูว่า skill T skill ปากเนี่ยมันจะแบบขนาดไหนกันก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับรอรับชมผม stream ทางแฟนเพจนะครับทางแฟนเพจแล้วก็ทางน่าจะทาง TikTok ด้วยอ่าแล้วผมก็จะเริ่มทำคอนเทนต์ไปเกี่ยวกับทางเกมฮอนแหละทีนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนยังติดตามกันไว้ก่อนนะครับผมหรือว่าทุกคนมีแบบอะไรจะนำเสนอหรือว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำให้ผมอ่ ทำคอนเทนต์ยังไงบ้าง หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม HoN หรืออะไรเงี้ยลองพิมพ์เพิ่มเติมมาบอกผมได้นะครับ ลองคอมเมนต์มาดู เพราะผมจะอ่านคอมเมนต์ทุกคนนะครับผมแล้วผมก็จะลองเอามาพิจารณาแล้วก็ลองทำเป็นคลิปให้ หรือว่าจะทำเป็น trick ให้ผมทำ trick เกี่ยวกับเกม HoN หรืออะไรเงี้ยก็ลองพิมพ์บอกกันมาได้นะครับ ผมก็จะหาเวลาอัดคลิปให้อะไรอย่างงี้นะในตอนที่เกมเต็มเปิดนะครับอืมผมก็เป็นผู้เล่นเก่าผมก็ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะตอนตอนที่อันนั้นอะแต่ผมก็คือแบบก็พอตัวอยู่ครับอะไรประมาณนั้น หมายถึง skill ปากนะพอตัวอยู่อะไรประมาณ <laughs> ใครอยากเห็นผมแบบเออด่าคนหรือว่าเปิดไมค์ด่าใครในเกมอะไรเงี้ยไปรอดูตอนผม stream ได้เลยนะครับ ว่ารับรองว่ามีแน่นอน skill ปากมาแน่นอนครับ จริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่ปากแซบหรือว่าปากจัดอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นมาเล่นโง่จนเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการพูดอันนี้หยอกหยอกหยอกอันนี้เป็นมุกนะครับ <laughs> ก็วันนี้มีชี้แจงครับ เท่านี้ก็จะมาบอกเรื่องว่าจะกลับจะมา stream เป็นเป็นเกม HoN นี่แหละอ่าผมจะตั้งต้นที่เกม HoN เป็นหลักแล้วกัน เกมที่ผมจะเล่นเป็นหลักแล้วกัน จะเริ่มเล่นเป็นเกมนี้แหละ เพราะว่าถึงเวลาที่ผมต้องกลับมา stream แล้วผมพัก stream มานานมากเลยทุกคน ตั้งแต่กี่เดือนไม่รู้วะตั้งแต่ตั้งแต่จอผมพังผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาทำคลิปลงคลิปอะไรเกี่ยวกับการเล่นเกมอะไรเงี้ย ก็จะมีแค่แบบลงเป็นคลิปสั้นคลิปอะไรพวกนี้นะ อ่ายังไงก็ขอให้ทุกคนรอติดตามชมว่าเกมเกมมันเปิดเมื่อไหร่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันไป stream ไปเล่นด้วยกันจะมาเล่นกับผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบทุกอย่างใหม่ Discord ก็จะเปลี่ยนใหม่ จากที่เคยเป็นเกมหมาผมจะเปลี่ยนเป็นเกม HoN ทั้งหมดแหละ ลองมาเข้ามา Discord มาเล่นด้วยกันได้ มาจอยกับผมได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมมีคำชี้แจงเท่านี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อ่ะมาถึงขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับ หลายคนอาจจะยังสมัครไม่เป็นนะครับ หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องสมัครยังไงบ้าง เพื่อรอตัวเกมเต็มเปิดนั่นเองนะครับผมอ่ะผมก็มีลิงก์นะครับผมก็จะเป็นลิงก์ของตัวผมเองนี่แหละครับ ก็คือถ้าทุกคนกดผ่านลิงก์ของผมเนี่ย ผมก็จะได้รับของขวัญจากเอ่อทางเกมนะครับ คนที่กดลิงก์ผมก็จะได้ของขวัญเหมือนกับผมนั่นเอง แต่ของขวัญผมไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นเงินทองหรือว่าเป็นเงินของของไอของอันนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะได้เป็นอะไรอ่ะแต่แต่ถ้าทุกคนสมัครผ่านลิงก์ผมก็จะได้ อ่าได้ของรางวัลกันทุกคนนั่นเองนะครับผมก็เมื่อทุกคนกดเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมแนบให้ใต้ description นะครับผมก็มันก็จะเด้งมาที่อ่าหน้านี้นะครับผมสำหรับหน้า create an iGame account นะครับก็จะเป็นการสมัครอ่าบัญชี account ของ iGame นั่นเองนะครับ เพื่อเราจะต้องเล่นผ่านผ่าน account อันนี้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะเข้าไปเล่นในตัวเกมนะครับ ก็จะก็เหมือนจะต้องเล่นผ่านแพลตฟอร์มของ iGame นี้นะครับผมอ่าจากเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับ ช่องแรกนะครับจะเป็นอ่า first name นะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคนจะเป็นชื่ออ่าอันนี้ใส่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมอ่าชื่อช่องที่สองจะเป็นคำว่า อ่าจะเป็น last name นะครับ ตัวนี้จะเป็นนามสกุลนั่นเองนะครับผมสำหรับนามสกุลอ่าส่วนช่องที่ สาม นี้ให้ใส่เป็นอีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่เราใช้งานจริง ๆ เท่านั้นนะครับ เป็นอีเมลที่จะต้องใช้ในการยืนยันตัวตนด้วยนั่นเองนะครับผมต้องเป็นอีเมลที่สามารถล็อกอินเข้าได้ด้วยนั่นเองนะครับผมส่วน Display อันนี้อันนี้ให้ตั้งชื่อเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรชื่อในการโชว์ น่าจะเป็นชื่อในการโชว์ในตัวเกมนั่นเองนะครับผมคำว่า display name นั้นตรงนี้นะ น่าจะเป็นถ้าผมเข้าใจไม่ผิด น่าจะเป็นชื่อที่เอาไว้โชว์ในในเกมนั่นแหละ อ่า เพราะว่าคำว่า display มันก็น่าจะแบบว่า อ่า เอาไว้โชว์ที่ทำให้เพื่อนเห็นในเกมอะไรเงี้ย อ่า username นะครับ ก็จะเป็นสำหรับเป็น ไอ ดี สำหรับล็อกอินนั่นเองนะครับผม ช่องนี้นะ ทุกคนก็ตั้ง username เป็นภาษาอังกฤษ อ่า ให้เรียบร้อยนะครับผม ก็คือสำหรับล็อกอิน อ่า แล้วก็กรอกไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า กรอกอะไรก็ได้ไป ส่วนช่องนี้จะเป็น อ่า รหัสผ่านนะครับผม หลายคนอาจจะติดที่ช่องนี้นะครับว่าไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรบ้าง เงื่อนไขของมันนะครับ คือมี มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก็คือ แปด ตัวขึ้นไปนั่นเอง อันที่ สอง คือต้องมีตัวใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่ อ่า อันที่ สาม ก็จะเป็นบวกด้วยตัวพิมพ์เล็กนะครับ หนึ่ง ตัวนะ ตัวไหนก็ได้ แล้วก็บวกด้วยตัวเลขนะครับผม เลขศูนย์ถึงเลขแปดหรือเปล่า อ่า น่าจะใช่แหละเลขศูนย์ถึงเลขแปด แล้วก็ตามด้วย อ่า อักษรพิเศษนะครับ เออน่าจะเป็นหมายถึงพวกเครื่องหมายเนี่ย อ่าหนึ่งตัวนะ ตัวใดก็ได้ตัวหนึ่งเนี่ย อย่างเช่นเครื่องหมายอัศเจรีหรือว่า at sharp อะไรพวกเนี้ย เลือกมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือใส่ไปได้เลย ต้องมีหนึ่ง หนึ่งตัวอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าการ confirm อีกรอบหนึ่งรหัสผ่านนะ ใส่เหมือนกัน อ่า โอเค ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้เป็นอะไร แต่รู้รู้แต่ว่ามันจะได้ของขวัญนั่นนะครับ อ่า ทุกคนก็กดผ่านลิงก์ผม ผมก็จะได้ คุณก็จะได้นั่นเอง และอย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับผม I agree the term of service and privacy policy อะไรเนี่ย กดไปนะครับ อ่า แล้วก็ช่องนี้ด้วย I'm not robot ด้วยนะครับผม จากนั้นกดคำว่า create เมื่อทุกคนกดคำว่า create นะครับ ช่องนี้เสร็จเสร็จแล้วทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ พอกดเสร็จปุ๊บให้ทุกคนเข้าไปที่อีเมลนะครับ ไปที่อ่า Gmail เนาะ Gmail ที่ทุกคนใช้สมัครนะครับ อ่ะการตัวตนแบบนี้แบบ verify iGame อ่า iGame email address อะไรเงี้ย ให้ทุกคนกดคำว่า verify ไปนะครับผม อ่า พอกดไปปุ๊บมันก็จะขึ้น อ่า มันจะรอสักครู่แล้วมันขึ้นติ๊กเครื่องหมายถูก อ่า อันนั้นถือว่าอีเมลของเพื่อนๆได้ถูกสมัครโดยทางแพลตฟอร์มของ iGame เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ทีนี้ก็รอจะรอเข้ารอให้เกมเปิดแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็จบการสมัครนะครับสำหรับสำหรับเอ่อการสมัคร ไอ ดี นั่นเองครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์มา แล้วผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ